เอาใส่หมองนี้ใส่หมองนี้นี่ใส่หมองนี้ได้หลายหมองกำหนดนี่ ใส่ได้หลายโดด โอ้ย
เดินนะพี่น้องจะเป็นวิน
<laughs> อึดเนาะไอ้อันนั้นออเดอร์ได้จนเป็นวินมื้อนี้แบบเอานวดนวดนวดบีบบีบบีบเออบีบแห้งๆสองมือที่สองมือโอ้กูตายกูตาย <laughs> สิขา ห่วยได้ลงว่าบักหายดิ
ก็ว่าบีบเนาะก็บีบแบบว่า
ค่อยๆได้ติจะเอากันในตายบอกเอาบีบมันเป็นมืออาชีพนะบีบเอาจังซี่นะ
ว่าผู้ชายคนแข็งแห้งเนาะต้องบีบแห้ง
เออเออโอ้ ไอ้แม่กูจะตายเลยเนี่ยมา อ๋อมองกำหนด โอ้เอาดีดิอย่าให้สูนนะ
จับซื่อๆก็ได้ขี่กระดอกได้ขี่กระเดียม
อะไรแม่นนักกี่กันเนี่ยมดอก บีบบีบมองกำหนดนี่บีบเออเออจะใส่ละเออ โอ้ย
มาบีบแม่มาบีบแม่มึงเบิ่งล่ะ มาบีบแม่
บาอะไรนะบาอะไรนะ
บีบแม่ไว้นี่มาบีบแม่นี่ เออบีบบีบบีบเดี๋ยวเอาบีบบีบ
เออบีบบีบ บีบไปไหนก่อนข้ออุจจแม่อีสัง
บีบบีบบีบจังซี่บีบคือพอได้พักจังซี่จังซี่เอาพักพักยกพักจังซี่
อุ้ย กาตาย เออเอาคืออย่าพี่ลึกเลยติไอ้แม็กซ้ำผู้ดี โอ้ยพอ ตาย เอาดีดีบีบดีดี
เอา
เออ อุ้ย
มันแม่นมืออาชีพรับนวดนั่ง รับขัด
เออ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 วินหัวมั่วเก่าพี่น้อง มื้อนี้ออเดอร์แตกแตนหลายนี่ ออเดอร์สบู่ออเดอร์ครีมน้องใหม่
มาพี่มาพี่มาบีบบีบจังซี่เออ
แล้วก็
เออซัดซัด
ครีมไนทีนนี่มาฮอดมื้อวานนี่มื้อนี้แบบว่าปิ้วไปเกินครึ่งอะนะ
เออ
จนได้เป็นวิน
เอ
<laughs> ส่งเครื่องพิษให้ลูกค้าอีกว่าซั่น
อนวดนวดนวด นวดพี่นวด
ลูกค้าบอกว่าให้ฝากมีใส่
บีบคือพอ เออ
ความเบอร์ไปฝากอนุสิทธิ์ให้เขาเลย สุดท้ายก็สิได้ฝากไม่ให้ลูกค้าได้นี่เครื่องตัวนั้นก็ให้ตีกลับมาซะ <laughs> คือแบบเมอไปเลยเนาะ
ลงผิดลงถูก ขนาดผัวซวยแล้วมื้อนี้รถก็ยังบ่ได้แล่นซ้ำอยู่ในตลาด
ลงไป เออดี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 เออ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 นี่บ่จะเอานิ้วโป้จะเอานิ้วโป้นี่เออดันเออค่อยๆเฮ็ดเกินเหตุไร ไอ้แม็กโอ๊ย สิบ่ให้บีบก็คือบ่เป็นตาอยู่ ให้บีบเลยก็แห้งเฮ็ดชำพูดิโอ๊ย
ไปนั่งตักให้ไปนั่ง
นี่ มา โอ้ย นี่เลยเนาะผู้ใดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทักมาได้เลย นี
บีบ่ที่
กันแดดไนโอ
บีบบีบแม่เออ
สบู่นี่สบู่เซรั่มไนโอแล้วก็เซรั่มไนโอครีมไนทีน
บีบ
สบู่ใบปอเนาะสินค้าเฮาพร้อมส่งสต็อกแน่นครีมไนทีนนี่บอกเลยว่าไปไวมาไวแห้ง
จะน้อย จะน้อย เออ
ขนาด <laughs> สบายดีน้องสาย
สบายดีสิสบายดีสิ
ทูจ้า เออ
ซื้อนมมาสิ ซื้อครีม ซอย แม่
เอามาพี่ติ มาพี่มาพี่พี่ มาพี่แม่สิให้เว้าเอาซื้อครีม ซอยแม่นาง แน่ เอาแน่ เอา แน่ ไม่ยัง ปวดแขน อุ้ย
แค่มีขา
เอาบีบบีบเออลูกสาว
เอาพอแล้ว
ตายแล้ว